ถ้าอยู่บ้านว่างๆช่วงนี้ไม่มีอะไรทำคุณเข้ามาถูกวิดีโอแล้วครับ เรามาทำน้ำตกมหัศจรรย์กันเถอะ เด็กๆเวลาใช้เครื่องมืออันตรายต้องอยู่ในการดูแลของผู้ใหญ่ด้วยนะครับ
เรามาเลือกวัสดุกันเถอะ
เรามาเลื่อยเพื่อไม้เพื่อเป็นฝากล่องเก็บน้ำของเรากันเถอะและ เจาะรูเพื่อก็ได้เอาสาย น้ำและ สายไฟออกมา ต่อมาเราก็เลื่อยเพื่อทำให้เป็นฐานแล้วเราก็เอาปืนกาวยิงกาวร้อนเพื่อติดกันเท่านี้เราก็ทำฐานเสร็จแล้ว อย่าลืมทำ รูที่เปิดฝาสำหรับกล่องด้วยนะครับ และเราก็ติดฝากล่องกับตัวกล่องด้วยปืนกาว และทำตัวกลวยเพื่อให้น้ำมันลงไป ด้วยขวดพลาสติกกับกล่องพลาสติกนะครับ ตัดรูตรงกลางสำหรับกล่องพลาสติกแล้วเอาตัวขวดน้ำทำให้เป็นคล้ายๆหนวดปลาหมึกแล้วจิ้มมันกับกล่องพลาสติกนะครับ แล้วเราก็ได้เวลามาเริ่มทำน้ำตกกันเถอะติดกาวกับกาวร้อนนะครับ ต่อมาเราก็เลื่อยตัวไม้ไผ่ครับ และเจาะรู ไม้ไผ่กับน้ำเต้าครับเพื่อเราก็ได้แอบ ตัวท่อของเราได้ครับ ได้เวลาไปเก็บต้นไม้กันเถอะครับ อย่างแรกคือพลูด่างต่อมาคือ เดฟกระเป๋าและเขาลือสี แล้วก็เฟิร์น บัตรกรีตามแผนผังของอุ่นนะครับ ถ้าไม่เข้าใจแผนผังอันนี้นะครับดูวิดีโอ งานไฟฟ้าง่ายๆ EP 1 ได้นะครับ แต่ว่าพออุ่นเปิดน้ำตัวปืนกาวที่ยิงไปแล้วอะครับหินมันใช้งานไม่ได้หินมันถล่มหมดเลยครับอุ่นเลยต้องใช้ซีเมนต์ ขอให้สนุกกับการทำงานซีเมนต์นะครับแล้วเราก็มาตากแดดรอให้ซีเมนต์แห้งครับ หลังจากนั้นครับเราก็เห็นว่ามันมีพวกเศษกากมะพร้าวอยู่ด้านล่างนะครับเราเลยต้องทำ ที่กรองน้ำด้วยสกอตไบรท์นะครับ ต่อมาอุ่นก็ ตัดพลาสติกเพื่อให้เราก็ได้ ทำเป็น บ่อน้ำครับ ต่อมาเราก็มาตกแต่งบ่อน้ำกันนะครับและอุ่นใช้พวก เศษหิน เศษกรวดเล็กๆนะครับ ต่อมาเราก็มาทำบัน สะพานกันนะครับ เพื่อตกแต่งครับ ต่อมาเราก็ทำชิงช้า ด้วยพวก ไหมพรมแล้วก็พวก ไม้ติมครับ แล้วเราก็มาใส่กากมะพร้าวกันนะครับ ต้นไม้ก็ได้อยู่รอดครับ ค่อยๆใส่นะครับ แล้วอย่าลืมจุ่มน้ำก่อนที่เราจะใส่ต้นกากมะพร้าวลงไปด้วยครับ ได้เวลาตกแต่งกันนะครับ ตกแต่งให้โชคดีนะครับ นี่คือภาพ final ของเรานะครับ ทำน้ำตกมหัศจรรย์ให้สนุกกันนะครับ อย่าลืมไลค์และ Subscribe และแชร์ด้วยนะครับ